โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผม SOGER วันนี้เราก็จะมาเล่นทาร่ากันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปย้อนหลังที่เล่นกับน้องๆนอก stream สำหรับเหตุผลที่ว่าทำไมได้เล่นทาร่าเรามาดูกันเลยนะครับ เกมนี้เรากดมา สาม คนใช่ไหม กดช่วงเที่ยงนะ สังเกตดูนะครับ หลังจากแบนเสร็จปุ๊บ ฉันจะเล่น carry ไปแล้ว หนึ่ง คนครับ จากนั้นครับฉันจะไป offlane อีกหนึ่งคน ฉันจะไปเลนกลางทันที ฉันจะเล่น jungle มันตามมาแน่นอนเชื่อผม นั่นไงเห็นไหมฉันจะเล่น jungle โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้ว เรามาดูกันเลยครับสำหรับทาร่าที่มาในบทบาทใหม่ล่าสุด ตำแหน่งโรมมิ่งว่าเราจะเล่นออกมาเป็นยังไงนะครับ การตั้งค่าแน่นอนครับ ตีตัวใกล้สุดอยู่แล้ว ก่อนอื่นให้เรามาโซนที่ตรงนี้ก่อนครับ เพราะมันมีโอกาสที่ฝั่งตรงข้าม มันจะมาเอา creep ตัวเล็กตรงนี้ เราต้องมาโซนให้เพื่อนไว้ก่อนครับ สำหรับทาร่าช่วงต้นเกมต้องบอกเลยครับว่าเป็นตัวที่ไม่มีประโยชน์เลย มันทำอะไรไม่ได้ครับ สังเกตเห็นไหมตอนนี้มันเวลหนึ่งใช่ไหม มันก็มีแค่ skill หนึ่งครับ โดดไปทุบแล้วก็ slow ได้ แต่ว่าอย่าไปใช้เล่นนะ เพราะบางทีโดดเข้าไปฝั่งตรงข้ามซ้อนหลายตัว มันก็มีโอกาสที่มันจะตายได้ แต่ถ้าเป็นแบบนี้อย่างน้อยมันก็พอ trade ได้เห็นไหมครับ แต่อย่าเข้าสุดนะ อย่างน้อยต้องเวลสี่ก่อน มันต้องมี ultimate ก่อน มันถึงจะสามารถยืนค้ำให้เพื่อนได้ เกมนี้ jungle ฝั่งตรงข้ามมันเป็นซิล แน่นอนครับสิ่งที่เราสามารถทำได้ ก็คือกด ultimate ครับ จังหวะที่เพื่อนเราโดนสับ เราก็ไปแชร์ damage มันจะทำให้เราพอจะมีประโยชน์อยู่บ้าง ทาร่าโรมมิ่งทำเป็นเล่นไปช่วงนี้เจอค่อนข้างจะบ่อยนะ เกมนี้ก็กดอยู่ในระดับของ rank ประมาณคอน สี่สิบถึงหกสิบ ดาวนะครับ โอเคครับ เพื่อนเราติ๊กโจมตีรอจังหวะ skill หนึ่งโดดเข้าไปปั่นได้สอง รอจังหวะครับ ติด slow ก็กด sprint ล้างได้ ทาร่าทำได้แค่นี้ครับ ต้นเกมอย่างที่เห็น อย่างที่บอกครับ ต้นเกมมันทำอะไรไม่ได้ เต็มที่จังหวะเปิด teamfight skill หนึ่งแล้วก็ skill สองมันทำได้แค่นี้แหละลำพังถือค้อนมันก็หนักจะตายอยู่แล้วนะ แล้วก็ sprint นะครับ มันสามารถใช้ล้างเอฟเฟกต์ slow ได้เผื่อใครไม่รู้นะ ถ้าเราติด slow ปุ๊บ เราก็สามารถกด Challenger Skill Sprint ล้างได้ ต้นเกมอดทนไว้ก่อนนะ มันทำอะไรไม่ค่อยได้ ต้องรออย่างน้อยเวลสี่เว้ย เราถึงจะสามารถเข้าสุดให้เพื่อนได้ เพราะเมื่อกี้เห็นไหม ถ้าเราวิ่งไล่ไปยังไงเราก็ตายครับ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกเพื่อนจะโดน first blood ไปแล้ว ตอนนี้มังกรใหญ่กำลังจะเกิดนะครับ แน่นอนหน้าที่ของโรมมิ่ง เราต้องมาโซนมังกรไว้ก่อน จะดึงออกก็ได้ หรือล่อให้เพื่อนครับ เห็นไหมครับ เรากดมาด้วยกันสามคนใช่ไหม ไอริ ทอนแล้วก็เราใช่ไหม เราสามารถเรียกเพื่อนมาได้เห็นไหมครับ ล่อมาแบบนี้ สร้างจังหวะสวนกลับได้ ที่จริงอ่ะตัวที่ควรจะมามันไม่ใช่ไอรินะ มันควรจะเป็นโรลิออนใช่ไหมล่ะ แต่ว่ามันมากับเพื่อนมันไง มันก็เลยวิ่งกลับไปนะครับ แต่โชคดีนะครับ เรากดมากับไอริกับทอน เราก็เลยสามารถ call เกมกับเพื่อนได้ ไฮยาเตะลัดมังกรไปได้ซะงั้น ช็อตนี้เราเจ็บแล้วนะครับ ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ เราต้อง warp กลับไปรีเลือด เกมนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเงียบมาก เพราะเราเล่นเป็นทาร่า roam ด้วยแหละ เราก็เลยจำเป็นต้อง save ครับ ผมขอตัดภาพมาตรงส่วนนี้เลยละกัน เราจะได้เห็นนะครับว่าประมาณเนี้ยประมาณเวลสี่เวลห้าทาร่าจะเริ่มมีประโยชน์นะ เห็นไหมโดดเข้าไปครับ slow เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเลยครับ มันเล่นง่ายนะหนึ่งโดดทุบสอง slow ครับ เนี่ยครับจังหวะ teamfight ก็กด ulti แบบนี้ครับ พอมี ulti เห็นไหม เราไม่จำเป็นต้องกลัวนะครับ กด sprint ไล่ตามได้ครับ เพราะเพื่อนเราโดนไล่เห็นไหม มันจะกลับมาช่วยเพื่อนได้ จังหวะการไล่ก็จะทำได้ง่ายครับ ถ้ามี sprint เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจะตอบโจทย์มาก โดดเข้าไปปั่นครับ เห็นไหมเจ็บนะครับฮันแน่มีคนหัวร้อนซิลกดสับกลับมาเราแชร์ damage กับเพื่อนเพื่อนไม่ตายอยู่แล้วครับ ปั่นได้สองเหมือนเดิมเห็นไหม มันจะเริ่มตายยากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับ แล้วก็ไอเทมโรมมิ่งเกมนี้จะเลือกออกเป็นล้างนะ เพราะฝั่งตรงข้ามมีมีน่าครับ บางจังหวะมัน flicker เข้ามา ulti เราก็สามารถล้าง save เพื่อนได้ ส่วนเรื่องของการอัพ skill ถ้าเอาทาร่ามาเป็นตำแหน่งโรมมิ่งแนะนำให้อัพเป็น skill หนึ่งนำนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราลด cooldown skill หนึ่งได้ ยิ่งอัพเยอะ cooldown มันยิ่งน้อย มันจะทำให้เราสามารถใช้ skill หนึ่งได้บ่อย ไม่ว่าจะเป็นจังหวะเปิด teamfight จังหวะออกจาก teamfight skill หนึ่งมันจะสามารถใช้ได้ต่อเนื่องนะ เพราะฉะนั้นครับแนะนำให้อัพเป็นหนึ่งนำมันค่อนข้างจะตอบโจทย์มาก นี่ครับ teamfight เกิดขึ้นครับ รอจังหวะโดดเข้าไปครับทุบแล้วก็ปั่นครับ เราไม่จำเป็นต้องกลัวแล้วครับ เพราะตอนเนี้ยเราไม่มีอะไรต้องกลัวละ ต้นเกมอย่างที่บอกมันทำอะไรไม่ค่อยได้ แต่เนี่ยครับพอเรามี ulti เห็นไหมไล่ได้โซนให้เพื่อนได้ลึกนะครับ ไม่จำเป็นต้องกลัวครับ มันไม่กล้าเข้ามาหรอก มันเข้ามามันก็โดนสวนตาย เห็นไหมครับ เล่นห้าวได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เกมเราค่อนข้างจะนำเรามีของ การที่จะเอาทาร่าลงต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยาก ถ้าฝั่งตรงข้ามยังไม่มีตัดฮิวนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็วิ่งกลับมาเลนล่างเหมือนเดิม เราจะทำการโซนที่พุ่มนี้ครับ มันจะเป็นการเปิด map ให้กับเพื่อน เรื่องของการโซนเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับโรมมิ่ง เพราะถ้าฝั่งตรงข้ามมาเราเปิดได้ก่อน เพื่อนเราจะเลือกจังหวะในการเล่นได้ง่ายครับ มีหน้ากับซิลสับเราไม่ตายอยู่แล้วครับ ulti วิ่งกลับมาแชร์ damage ครับทำให้ซิลสับเพื่อนไม่ตาย sprint ไล่ต่อได้ skill หนึ่งโดดไปทุบครับเรียบร้อยเห็นไหมเนี่ยครับเป็นจุดเด่นของทาร่า เมื่อกี้เราสามารถเปิดได้ เพราะมันเป็นซิลกับมีน่า มันไม่มีตัดฮิวนะ ไม่ว่ายังไงมันก็ฆ่าเราไม่ตายครับ พอป่าฝั่งตรงข้ามตายเราก็ต้องรอหน่อยนะครับ เพราะตอนนี้เราไม่มี ulti รอ ulti ห้าวิครับ แต่ว่าช็อตนี้รู้สึกว่าเด็กชายทอนจะล้ำหน้าเรียบร้อยครับไฮยาเตะโถมกลับมา กด ulti ต่อได้เลยครับ ปั่นครับ เรียบร้อยแตกครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามตายไปสองตัว เรารอจังหวะได้เลยครับ ไม่ให้มัน warp นะครับ ตัด warp ของมีน่าไว้ก่อน เราจะทำการโถมเอาป้อมล่าง ยังไงป้อมล่างก็แตกครับ จากนั้นไล่ตีมีน่าได้เลย กระโดดด้วยหนึ่งครับทำการ slow แต่ว่าไม่โดนน่าเสียดายมาก เกมเนี่ยประโยชน์ของเรามันพอจะมีอยู่อย่างที่บอกไปครับ ถ้าซิลมัน ulti สับเข้ามา เราสามารถกด ulti วิ่งไปแชร์ damage ของซิลกับเพื่อนได้เห็นไหมซิลมันก็จะสับไม่ตายนะครับ พอป้อมเลนล่างแตกเราก็วิ่งขึ้นไปเลนบนครับ มันจะเป็นการสลับเลนระหว่าง carry กับ offlane เหมือนจะมี team fight เกิดขึ้น เราวิ่งได้ค่อนข้างจะช้านะครับ แล้วก็เราไม่มี sprint ด้วย ถ้ามี sprint เราสามารถกด sprint ไปได้เลยครับ มันจะทำให้เราเข้า fight ได้เร็วกว่านี้สลับ rune สีม่วงครับ ถ้าใครอยากวิ่งเร็วขึ้น สามารถใช้เป็น Protect ห้า Spirit ห้า ได้ครับ พอฝั่งตรงข้ามตาย สองตัวลิกเตอร์มันเจ็บใช่ไหม เราจะทำการโดดเข้าไปหาเลยครับ อิกกี้มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เราวิ่งไล่มันได้เลยครับ เนี่ยช็อตนี้ปั่นเลยเห็นไหมมันกดแข็งครับ มันกดแข็งมันก็แค่นั้นครับ เราเล่นลึกแบบนี้ได้ เพราะยังไงเราก็ยังมี ulti เห็นไหมเนี่ยครับ ฝั่งตรงข้ามมันไม่กล้าโถมเข้ามาอยู่แล้ว ตอนนี้เราได้ไกอาแล้วครับ ไอเทมชิ้นนี้เป็นหนึ่งในไอเทมที่สำคัญมากของทาร่า เพราะ skill passive ของไกอา เมื่อเราโดนโจมตีครับ เราจะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้ มันเป็นไอเทมที่ป้องกันการ poke เลือดได้ นอกจากนี้มันยังทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น ได้รับเกราะกันเวทด้วย รวมถึงได้พลังชีวิตครับ ค่อนข้างจะตอบโจทย์มากๆ ช็อตนี้เหมือนจะมีคนมาครับ โฟกัสไปที่ Dark Slayer ก่อน จากนั้นครับ fight ต่อได้เลยครับ นี่ครับ ไล่ได้เลยครับ sprint ไล่ได้เลยครับ มันทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วครับ วิ่งไล่มันเลยเห็นไหม พอมี ulti ครับ รอจังหวะกด ulti กลับมาเห็นไหมโดดกลับมาเคลียร์ creep จากนั้นวิ่งไล่กลับไปเลยครับ เลือดเรารีกลับมาเร็วมากเห็นไหม พอมีไกอา พอมี ulti มัน combo กัน เลือดเราเด้งค่อนข้างจะเวอร์มาก โดดเข้าไปหมุนแบบนี้เลยครับ ไม่มีใครหยุดเราได้แล้วครับ ตอนเนี้ยซิลจ้าเออันนั้นแน่ ไปไหนจ้า skill หนึ่งโดดเข้าไป slow ครับ ปั่นอีกหนึ่งทีตีครับ เรียบร้อยครับสองตัว
Wow.
โอเคครับ หลังจากนี้ผมจะขอตัดเข้าสู่ช่วงสาระเล็กน้อย เพื่อนๆก็ดูเกมไปฟังผมพูดไปได้เลยนะครับ เรามาเริ่มจากเรื่องของพลังแฝงก่อนเลย พลังแฝงของทาร่านะครับ พลังแฝงสำคัญจะมีทั้งหมด สาม รูปแบบ เริ่มจากพลังแฝงสายหลักก่อนเลย แน่นอนว่าต้องใช้เป็น Explosive Shield ส่วนพลังแฝงที่ สอง ที่จำเป็นนะครับ ก็จะเป็น Regrowth พลังแฝงเวลสองของสีเขียว มันจะทำให้เอฟเฟกต์ในการฟื้นฟูพลังชีวิต รวมถึงเอฟเฟกต์ในการสร้างโล่ เอฟเฟกต์พวกนี้มันจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ ทาร่าเป็นตัวที่ฟื้นฟูพลังชีวิตอยู่แล้ว Regrowth จะทำให้เราสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้เยอะขึ้น ส่วนพลังแฝงสุดท้ายก็แน่นอนครับ Devourer พลังแฝงสีแดงเวลหนึ่ง ทุกครั้งที่เราสามารถ kill ได้ assist ได้ เราจะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับฟื้นฟู mana ได้ครับ ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่การฟื้นฟูพลังชีวิต เก้าเปอร์เซ็นต์ ขอแค่เรา kill หรือ assist ได้ครับ การรีเลือด เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเยอะมากนะครับสำหรับทาร่า เพราะทาร่าเป็นตัวแท้งและมันออกไอเทมเพิ่มพลังชีวิตอยู่แล้ว เลือดมันเกือบเกือบ สองหมื่น เลยนะ การรีเลือดได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกเลยว่ามันเยอะมาก เพราะฉะนั้น สาม พลังแฝงนี้บังคับใช้นะครับ ส่วนพลังแฝงลด cooldown ulti ใครจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ครับ แต่ส่วนตัวผมใช้นะ เพราะมันทำให้เราสามารถใช้ ulti ได้บ่อยขึ้น ส่วนเรื่องของเซตไอเทม ไอเทมที่หลายคนน่าจะสงสัยน่าจะเป็นไอเทมอย่าง Lock Shield เพราะมันเป็นไอเทมกดใช้ใช่ไหมครับ บางคนอาจจะคิดว่ามันทับกันกับไอเทมโรมมิ่งแต่ที่จริงแล้วมันไม่ทับกันครับ มันมีวิธีการใช้อยู่ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ ก็คือเราจะทำการกดซื้อล่วงหน้าไปที่ไอเทมโรมมิ่งสามเหลี่ยม ไอเทมอย่าง Genesis นั่นเองครับ หลังจากเรากดล้างปุ๊บ เราก็กดซื้อ Genesis มันจะทำให้เราสามารถใช้ Lock Shield ได้ แต่ถ้าใครนะครับที่ฟังผมพูดแล้วยังไม่เข้าใจ ผมเคยทำคลิปอธิบายการสับเปลี่ยนไอเทมของตำแหน่งโรมมิ่งแบบละเอียดไปแล้วครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ description สามารถกดเข้าไปดูได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัดภาพมาสู่ teamfight สุดท้ายเลยละกัน ตอนนี้นะครับเราสามารถเข้า teamfight ได้ เพราะฝั่งตรงข้ามมันแหลมมาตายหนึ่งตัวใช่ไหม จากนั้น sprint ไล่ได้เลยครับ เพื่อนเราอยู่เลนบนนะ เอเดนดอร์โดนไล่ครับ เข้าไปค้ำให้เพื่อนได้ก่อนครับ จากนั้นวิ่งไล่ได้เลย เห็นไหมครับ ไล่ไปจากนั้นกดล้างครับ เรายืนค้ำได้นานมากเห็นไหม จากนั้นโดดออกมาก่อน สักหน่อยเราจะได้ไอเทมอย่าง Lock Shield มาครับ ตอนนี้ไอเทมโรมมิ่งเรา มันติด cooldown ใช่ไหม เดี๋ยวรอเราได้ไอเทม Lock Shield ก่อนนะ นี่ครับได้ Lock Shield มาแล้วเห็นไหม ไม่สามารถกดใช้ได้ใช่ไหมล่ะ แต่เราสามารถซื้อไอเทม Genesis เห็นไหม และ Lock Shield มันสามารถใช้ได้ครับ มันจะทำให้เรายืนค้ำใน teamfight ได้นานมาก สังเกตช็อตนี้นะครับ เราโดดเข้าไปครับ แชร์เหมือนเดิมครับ แชร์ damage เหมือนเดิม จากนั้นครับ Lock Shield เด้ง ulti combo กันครับ combo ulti กับ Lock Shield อย่างที่เห็นเห็นไหม ดูเลือดนะครับ แทบเรียกได้ว่าไม่ลดเลย และเพื่อนเราก็ตีป้อมจบเกมไปแล้วครับ โอเคครับ ก็จบเกมลงไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากร่วมเล่นสนุกกับผมผ่านทาง stream สามารถมาเล่นได้ด้วยกันทุกวันนะครับ ช่วงนี้รู้สึกผมจะเปลี่ยนมา stream ที่ช่องตลอดนะครับ เวลาจะอยู่ที่ประมาณสองทุ่ม เกมนี้เราได้เป็น เอ็ม วี พี ครับ ที่จริง ไอ ดี เนี่ยดาวมันจะเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าเราไปเล่น ไอ ดี อื่นไง ดาวมันก็เลยโดนลดนะ น่าเสียดายมาก ช่วงนี้ไม่ได้แตะ ไอ ดี หลักเลยนะครับ เกมนี้ก็เล่นกับน้องๆนอก stream นะ โอเคเรามาดูคะแนนกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ แต้มเราได้ค่อนข้างจะเยอะนะ สิบสามจุดห้า ค่าห้าตายหนึ่ง assist สิบสาม นะครับ เกมนี้เราสร้าง damage ไป สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็รับ damage ไป สี่สิบ กว่าเปอร์เลยนะ ถือว่าเยอะมากนะครับ เรื่องของการรับ damage damage เองก็ไม่ขี้เหร่ครับ เราสร้างมากกว่าไอรีอีกนะเนี่ยทำไปเล่นไป สิบเจ็ด เปอร์ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ โอเคครับ ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้หน่อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ